กล้วยดองน้ำผึ้งนะคะทำครั้งเดียวสามารถเก็บไว้ทานได้ถึงกับสามปีเลยค่ะกล้วยดองน้ำผึ้งเป็นยาอายุวัฒนะแก้เรื่องอาการภูมิแพ้นะคะปรับสมดุลของร่างกายช่วยให้ผิวพรรณสดใสนะคะแล้วก็ระบบขับถ่ายดีขึ้นค่ะมาค่ะกล้วยที่เราจะใช้ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกแบบนี้ค่ะกล้วยน้ำว้าสุกขนาดนี้ไม่ต้องให้เละเกินไปนะคะถ้าหากว่ากล้วยสุกจนเละเวลาดองน้ำผึ้งไปนานๆแล้วมันจะเละค่ะ ถัดไปนะคะจะใช้เป็นน้ำผึ้งแท้ค่ะใช้น้ำผึ้งแท้ที่หาซื้อได้ตามเซเว่นตามโลตัสทั่วไป ถ้าหากว่าใครไม่มีน้ำผึ้งก็สามารถใช้น้ำตาลเคี่ยวนะคะแทนน้ำผึ้งได้ค่ะแต่ว่าน้ำผึ้งสรรพคุณจะดีกว่านะคะในส่วนของโหลดองจะใช้เป็นโหลแก้วก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะต้องนำน้ำร้อนมาลวกในโหลแก้วของเราก่อนเพื่อให้กล้วยดองน้ำผึ้งของเราเนี่ยปราศจากเชื้อโรคนะคะเราก็สามารถเก็บได้นานถึงกับสามปีเลยค่ะ ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเราก็นำกล้วยนะคะมาล้างน้ำทำความสะอาดก่อนที่จะปอกเพราะว่ากล้วยเนี่ยถ้าเราไม่ล้างน้ำและเอาไปปอกมันจะมีเศษผงเศษฝุ่นติดตามเปลือกกล้วยนะคะนี่ค่ะเมื่อล้างน้ำเสร็จแล้วก็ตัดออกจากหวีใช้ประมาณแค่เลยใช้ไม่หมดหวีนะคะ ขั้นตอนถัดไปค่ะเดี๋ยวเราก็มาทำการปลอกกล้วยได้เลยค่ะถ้าเราปอกกล้วยแล้วนะคะเจอเส้นขาวๆเนี่ยให้ดึงออกให้หมดเลยเพราะว่ามันใช้ไม่ได้เนาะนี่ค่ะเส้นขาวๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำการทำการหั่นเป็นชิ้นขวางแบบนี้นะคะอย่าให้บางเกินหั่นชิ้นหนาๆแบบนี้ได้เลยเพราะว่าเวลาเราทานแล้วเราจะทานครั้งละหนึ่งชิ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เมื่อหั่นเป็นชิ้นได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนถัดไปกันได้เลย นำกล้วยที่หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนำมาบรรจุใส่ขวดได้เลยค่ะ ขวดนี้มันขวดเล็กนะคะก็ใส่ได้ไม่เยอะเนาะถ้าหากว่าใครนะคะชอบทานก็สามารถดองเป็นขวดใหญ่ๆหรือว่าทีละหลายๆขวดได้เลย จากนั้นนะคะก็ใส่น้ำผึ้งลงไปใส่ให้ท่วมตัวกล้วยได้เลยค่ะแต่อย่าใส่เต็มขวดแก้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวดองนานๆไปแล้วมันจะเป็นฟองอากาศขึ้นมาปิดฝาให้เรียบร้อยปิดฝาไม่ต้องแน่นนักเพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เขาจะเป็นฟองขึ้นค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะตั้งไว้ในครัวนะคะอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะคะถึงจะนำมาทานทานหนึ่งครั้งนะคะหนึ่งช้อนก่อนนอนค่ะรับรองอาการต่างๆดีขึ้นแน่นอนค่ะสามารถเก็บไว้ได้นานตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเลยนะคะจะเก็บในตู้เย็นหรือว่าเก็บในครัวก็ได้ค่ะและเมื่อครบเวลาห้าวันหรือว่าหนึ่งอาทิตย์ให้เรามาทำการเปิดฝาขวดนะคะฝาโหลหลวมๆนิดนึงให้แก๊สเข้าออกนะคะ ค่ะถ้าพอมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ